ไปต่อกันที่จังหวัดปราจีนบุรีกันนะครับสำหรับกรณีการหายตัวไปของดาบตำรวจและภรรยาชาวลาวนะครับสุดท้ายไปพบเป็นศพถูกยิงหลายนัดในรถกระบะบริเวณป่ายูคาลิปตัสในพื้นที่ของอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากปมขัดแย้งของธุรกิจน้ำมันจึงทำให้ถูกฆ่าและนำศพมาทิ้งอำพรางครับ สำหรับกรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้นเบื้องต้นมีรายงานนะครับว่ามีผู้ร่วมสังหารมากถึง 4 คนด้วยกันครับตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของตู้ยามตำรวจกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีหลังการหายตัวไปของดาบตำรวจสกลบรรลุผู้บังคับหมู่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมด้วยนางจันสอนพลเยี่ยมอายุ 25 ปีภรรยาชาวลาวนะครับทางนี้ได้ปรากฏภาพดาบตำรวจสกลสวมเสื้อสีดำคอวีกางเกงขายาวสีดำยืนอยู่ที่บริเวณหน้าป้อมและภรรยาซึ่งก็ได้เดินผ่านกล้องวงจรปิดไปเนี่ยฮะสังเกตกันดีๆเพื่อที่จะไปขึ้นรถกระบะออกจากป้อมยามพร้อมๆกันมุ่งหน้าไปทางตลาดกรอกสมบูรณ์ครับ โดยดาบตำรวจชรินทร์บุปผาซึ่งเป็นหัวหน้าตู้ยามตำรวจกรอกสมบูรณ์เป็นเพื่อนของดาบตำรวจสกลที่เสียชีวิตไปได้มีการแจ้งไปยังสภ.ระเบาะไผ่ให้ติดตามดาบตำรวจสกลเนื่องจากเพื่อนเนี่ยได้ส่งข้อความแล้วก็มีการแชร์ location มานะครับก็คือแจ้งพิกัดสถานที่และจากนั้นอีก 20 นาทีภรรยาโทรทางไลน์มาว่าสามีลงไปพบกับผู้ร้ายแล้วก็ได้ยินเสียงปืน1นัดจึงวิ่งตามไปแต่ก็ได้ส่ง location ให้แล้วนะครับพร้อมด้วยภาพถ่ายด้านท้ายรถ10 ล้อบรรทุกน้ำมันจากนั้นได้มีการออกติดตามตามพิกัดที่ดาบตำรวจสกลได้ส่งมาให้พบเป็นที่โล่งสำหรับปลูกมันสำปะหลังและอ้อยไม่สามารถที่จะติดต่อได้จึงแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเป็นโรงพักสภ.ระเบาะไผ่ให้ช่วยกันเร่งค้นหาอีกทางหนึ่งนั่นเองต่อมาตำรวจสภ.ระเบาะไผ่พบรถกระบะของดาบตำรวจสกลพร้อมภรรยาอยู่ห่างจากถนนสาย 3079 ประมาณ 4 กิโลเมตรบริเวณข้างบ่อน้ำในป่ายูคาลิปตัสหมู่ที่ 2 ตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์โดยดาบตำรวจสกลเสียชีวิตที่บริเวณเบาะด้านหน้ารถส่วนภรรยาชาวลาวเสียชีวิตที่เบาะหลังรถนะครับเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าสาเหตุเนี่ยมาจากความขัดแย้งผลประโยชน์การประกอบธุรกิจน้ำมันกับคนในพื้นที่โดยมีผู้ร่วมสังหารถึง 4 คนทางชุดสืบสวนจึงได้มีการออกติดตามตัวผู้เกี่ยวข้อง 2 คนมาสอบสวนที่สภ.ระเบาะไผ่ต่อไป จากการสอบถามผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตนเองรู้จักกับดาบตำรวจที่เสียชีวิตซึ่งมาเช่าที่ทำธุรกิจเท่านั้นก่อนที่ชุดสืบสวนจะพาตัวออกจากผู้สื่อข่าวไปและในช่วงดึกนะครับทางชุดสืบสวนพร้อมรถยนต์4คันได้ขับรถออกจากสภ.ระเบาะไผ่ซึ่งทราบว่าจะเดินทางไปควบคุมตัวกลุ่มก่อเหตุเพิ่มเติมครับ
ก็ได้รับแจ้งว่าจะมากินข้าวกัน จะพาเมียมากินข้าว
เขาไปไหนมายังไงนะ
ขับรถมาจากเกาะสมบูรณ์จะพาเมียมารับประทานอาหาร
อ๋อ อืม
ครับแล้วก็ สักพักหนึ่ง ปัญญาที่นั่งมาด้วยเนี่ยเมียเนี่ยก็โทรหาผู้หมวดลิน
คือเพื่อน
ครับ
อืม
ว่า ได้ยินเสียงปืนเพราะว่าแฟนเนี่ยลงจากรถไปไม่รู้ไปดูอะไร
อืมอืมอืม
ก็ได้ยินเสียงปืนนัดหนึ่ง
อืม
ครับแล้วก็ทางเพื่อนก็ถามว่าอยู่ตรงไหน
อืม
ก็แชร์พิกัดให้มา
อืม
เพื่อนขับรถมาดูปรากฏว่าไม่เจอหาไม่เจอ
ไม่เจอตรงนั้น
ไม่เจอตรงนั้นไม่เจออะไร
ที่ไปหากันวันนี้ช่วงบ่าย
ใช่ไม่เจอก็
ไม่เจอ
โทรเข้ามือถือก็ติดแต่ไม่มีคนรับ
ไม่มีคนรับ
ครับแล้วก็
อืม
สักพักหนึ่งนี่ปิดเลย
ปิดเครื่องเลย
ปิดเครื่องเลยก็ติดต่อไม่ได้ เราก็ตามหากันกระทั่งมาพบ
อืม จนวันนี้
ครับ
ออกตามหากันอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
เข้าไปในที่เดิม
ครับ
ตามหา จุดไหนบ้างที่ตามหาที่คาดว่า
ก็รอบตรงพิกัด GPS ที่แชร์ไป
อืมแต่ไม่เจออะไรก็
เราก็ตามหาไม่เจอวนรอบๆ
ล่าสุด ล่าสุดเลย มัน
ก็ ล่าสุดเนี่ยชุดสืบที่เขาออกตามหาร่วมกับเราก็มาพบรถ
อืม อืมตรงนี้เป็นอะไรครับเนี่ยตรงนี้
จอดทิ้งอยู่ ตรงนี้เป็นป่ามันเป็นไร่มันของชาวบ้าน
ป่ามัน ชาวบ้านนะ
ครับ
มาพบก็คือสภาพอย่างที่เห็นนี่
ครับ
ตอนนี้ที่เราไปดูแล้วเนี่ยคือเราพบใครบ้าง
ตอนนี้ในรถเนี่ยที่พิสูจน์เบื้องต้นเนี่ยยังไม่ยืนยันนะก็พบตำรวจผู้ชายอยู่หนึ่งคนแต่อีก แฟนเนี่ยไม่รู้อยู่ในรถด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวรอพิสูจน์หลักฐานมาตรวจก่อนนะครับถึงจะเข้าไปตรวจสอบรายละเอียด
อืม
เพราะว่าในเก๋งอะในกระบะ
อืม
ที่เป็นแคปสี่ประตูเนี่ยเรายังไม่ได้ตรวจสอบเบื้องต้นครับ
อื ม สาเหตุคาดว่าเบื้องต้นนี่มันเกิดจากอะไร
เบื้องต้นน่าจะมาประสบเหตุระหว่างทางที่เดินทางจะพา ภรรยามารับประทานอาหารครับน่าจะมาประสบเหตุหรืออาจจะเห็นอะไรผิดปกติ
อืม อืมด้วยสัญชาตญาณ
ครับก็ด้วยสัญชาตญาณของคนเป็นตำรวจนะครับก็ลงไปตรวจสอบครับ
อืมก็ อืมเกิดมีการฮึดสู้ขึ้นมา
ครับ เกิดการต่อสู้กัน
จนทำร้ายร่างกายแล้วก็มาถึงเสียชีวิต
ครับ
ครับก็ตอนนี้เบื้องต้นก็ให้ทางชุดสืบสวนนะครับ ก็เราก็ต้องตรวจสอบ ข้อมูลทุกด้านนะครับเพราะว่าในเบื้องต้นเราก็ยังไม่ทราบว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร ตอนนี้ก็ให้สืบสวนออกหาข้อมูลในพื้นที่ บริเวณใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุนะครับว่า สาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับแล้วก็ประกอบกับผู้เสียชีวิตนี่เป็นเจ้าที่ตำรวจนะครับยังไงเราก็ต้องพยายาม สืบสวนติดตามผู้กระทำผิดนะครับคนร้ายมาให้ได้นะครับ
คิดว่ามันเคสนี้จะเป็นเกี่ยวกับฆาตกรรมไหมครับท่านผู้การ
มันก็เป็นฆาตกรรมอยู่แล้วฮะเพราะการใช้อาวุธปืนยิงเสียชีวิตเนี่ยก็เป็นการฆาตกรรมอยู่แล้วครับแต่เพียงแต่ว่าสาเหตุเบื้องต้นเนี่ย เราก็ยังไม่ทราบนะครับยังไม่ทราบก็ไม่ได้ตัดปัญหา ยังไม่ได้ตัดสาเหตุอะไรไปนะครับก็ต้องตรวจสอบทุกปัญหา
ตอนนี้ตั้งไว้ประมาณสักกี่ประเด็นครับ
มัน ก็เบื้องต้นก็หลายประเด็นครับก็ยังต้องรอให้ชุดสืบมารายงานอีกทีครับว่าเบื้องต้นได้ตรวจสอบอะไรไปบ้างแล้วครับครับ
ทราบว่าตำรวจที่เสียชีวิตเคยปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สภ.ระบอแบง
ใช่ครับ
แล้วย้ายไปประจำการอยู่ที่ไหน
ครับแล้วก็เขาขอย้ายกลับบ้านไปที่อำนาจเจริญครับครับ
แล้วที่สาเหตุที่มาวันนั้นคือมาทำอะไร
ผมก็ไม่ทราบอาจจะ
อืม
ครับ
มีพวกอะไรอยู่ที่นี่
ครับก็อาจจะมา